พันธบัตรสหรัฐพุ่ง หุ้นดิ่ง บิตคอยน์ร่วงหนัก Trump เล่นแรงเกิน ดูจาก Funding Rate แล้ว การ rebound รอบนี้อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา Musk เดือด ซัดตรงใส่ที่ปรึกษาการค้าทำเนียบขาวว่า สมองคุณมีปัญหาหรือเปล่า Fartcoin พุ่งแรง 30% แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย meme coin พูดขำๆว่า ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรทั้งนั้น ทุ่ม 1.25 พันล้านเหรียญฮุบ Hidden Road Ripple เปิดเส้นทางสำคัญของระบบการเงินดั้งเดิม Ripple ตั้งเป้าซื้อกิจการมูลค่า 3 ล้านล้านต่อปี โดยเข้าซื้อทั้งเส้นทางและหัวใจของผู้คน เชิญ OG กลับมาลุย CZ เข้า backup ปากีสถานกำลังจะเชื่อมโลกด้วยบล็อกเชน การเข้ามาในปากีสถานของ CZ จะช่วยคลี่คลายวิกฤตค่าเงินรูปีได้หรือไม่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพุธที่ 9 เมษายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin TV คริปโตรายวันกับราชีผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวสารในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้เองค่ะ ตามเวลาของสหรัฐ รัฐบาลอเมริกันได้ประกาศเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้า จากประเทศจีนสูงถึง 104%ค่ะ เป็นการจุดชนวนที่กระทบกับความตึงเครียดทางการค้า ระหว่างจีนกับสหรัฐอีกระลอกหนึ่งค่ะ และส่งผลให้แรงสั่นสะเทือนนั้นไปทั่วตลาดการเงินโลก รวมถึงพันธบัตรสหรัฐในระยะสั้นและยาว ก็ยิ่งสวนทางกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และส่วนต่างระหว่างพันธบัตรอายุ 2 ปีกับ 10 ปี ก็ได้ขยายกว้างถึง 48 จุดพื้นฐานค่ะ ถือเป็นจุดสูงสุดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2022 เป็นสัญญาณเตือนว่าตลาดได้เริ่มกังวลทั้งเรื่องดอกเบี้ยระยะสั้นที่พุ่ง และเศรษฐกิจที่อ่อนแรงลงค่ะ เนื่องจากมาตรวัดโอกาสถดถอยของ JP Morgan ก็สว่างเป็นสีแดงแทบจะทุกจุด และดัชนี Russell 2000 ค่ะได้ชี้ว่าโอกาสในการเกิดภาวะถดถอยสูงถึง 79% S&P 500 อยู่ที่ 62%กลุ่มโลหะพื้นฐาน 68%พันธบัตรรัฐบาล 5 ปีอยู่ที่ 54%ส่วนพันธบัตรเกรดลงทุนค่ะยังถือว่าอุ่นใจได้เล็กน้อยเพราะอยู่ที่ 25%และสินทรัพย์เสี่ยงค่ะต่างพากันปรับฐาน ฟิวเจอร์หุ้นสหรัฐร่วงลงยกแผงค่ะ NASDAQ Future ร่วงลง 2% S&P 500 Future ลบ 1.7%และหุ้น Nvidia และพินตัวตัวค่ะร่วงลงกว่า 3%หลังจากตลาด Apple อ่อนแอลงเกือบ 2%และทางฝั่งคริปโตเองค่ะก็โดนหางเลขไปด้วย เพราะวันที่ 8 เมษายนค่ะ Bitcoin ETF ได้ไหลออกถึง 327 ล้านดอลลาร์ทำให้ราคา Bitcoin ค่ะปรับตัวลงจากจุดสูงสุดมาปิดที่ 74,500 ดอลลาร์ร่วงลงกว่า 6.8%ค่ะ และโดยรวมแล้วทั้งความเสี่ยงจากนโยบายการค้า ความกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจถดถอย และความผันผวนของเรื่องสินทรัพย์กำลังกระทบต่ออารมณ์ของนักลงทุนอย่างหนักค่ะ และดูเหมือนว่าตลาดอาจจะกำลังเปลี่ยนจากความคาดหวัง จากการลงจอดอย่างนุ่มนวลสู่การพุ่งชนกำแพงอย่างรุนแรงค่ะ บิตคอยน์ช่วงนี้เริ่มรู้สึกท้อแท้ลงหน่อยๆค่ะ โดยเมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ราคาได้ตกลงมาที่ 75,700 ดอลลาร์ และดัชนี NUPL หรือ Net Unrealized Profit Loss ได้ร่วงลงมาที่ 0.425 ค่ะ ทำลายสถิติต่ำสุดในปี 2025 ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ดัชนี NUPL นี้คืออะไร พูดง่ายๆ คือเป็นตัวชี้วัดที่บ่งบอกว่าผู้คนในตลาดยังมีกำไรในบัญชีอยู่มากแค่ไหนค่ะ ถ้า NUPL ตกลงต่ำกว่า 0.5 ก็แปลว่าผู้ที่มีกำไรนั้นเริ่มหายไป และความมั่นใจในตลาดก็เริ่มลดลงค่ะ แต่ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ตัวเลขนี้เริ่มลดลงเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่าอารมณ์ในตลาดกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ระมัดระวังมากขึ้นค่ะ โดยที่ผู้ยังมีผลกำไรบางส่วนนั้น เริ่มที่จะล็อกกำไรเอาไว้ แทนที่จะรอให้มันเติบโตต่อไป และหากเทรนด์นี้ยังคงดำเนินต่อไปในระยะสั้น บิตคอยน์ก็อาจจะอยู่ในโซนปรับฐานต่อไปอีกสักระยะค่ะ และอาจจะต้องเตรียมตัวสำหรับการสร้างฐานในอนาคตด้วยเช่นกัน ในตอนนี้บิตคอยน์ได้ร่วงลงไปที่ 75,700 ดอลลาร์แล้วค่ะ แต่ทุกคนคิดว่ายอมแพ้แล้วหรอ ไม่เลยค่ะ เพราะค่าธรรมเนียมเงินทุนยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนพุ่งถึง 0.0074 แสดงว่าผู้คนจำนวนมากค่ะที่ยังคงจะเสี่ยงในการเล่นกับการ rebound และนี่เป็นจิตวิทยาค่ะ ยิ่งตกยิ่งอยากซื้อที่ชัดเจน เพราะฝ่ายกระทิงค่ะยังพยายามในการสู้ และพร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อรับความเสี่ยง และการถือครองตำแหน่งต่อไป เนื่องจากค่าธรรมเนียมเงินทุนค่ะยังไม่เปลี่ยนเป็นลบ แสดงว่าตลาดยังมีความหวังในการกลับตัว แต่คุณต้องเข้าใจก่อนค่ะว่า ในสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่อันตรายที่สุดคือกับดักของฝ่ายกระทิง เพราะคุณอาจจะคิดว่าเป็นจุดต่ำสุด แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการดิ่งลงเท่านั้นค่ะ และตอนนี้ตลาดก็มีความผันผวนอย่างรุนแรง และการเคลื่อนไหวแบบเข็มติดกันไปมา แต่ถ้าคุณเข้าไปด้วยเลเวอเรจที่สูง ก็จะมีโอกาสที่คุณจะเจอกับคำว่า เข้าไป 1 เข็มออกมา 2 น้ำตา โดยรวมแล้วค่ะ อย่าเล่นตามอารมณ์ของตลาด ควบคุมการลงทุนให้ดี อย่าให้ภาพลวงตาจากการ rebound มาหลอกล่อให้คุณเสียทุนค่ะ โปรดกดไลค์และกดติดตามค่ะ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ ไปดูกันที่หัวข้อถัดไปค่ะ ตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์ได้กลับเข้ามาทำงานในทำเนียบขาวอีกครั้ง นโยบายภาษีที่เขาออกมาติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง ได้ทำให้ตลาดการเงินทั่วโลกค่ะตกอยู่ในภาวะตึงเครียด เพราะความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับหลายประเทศค่ะยิ่งร้าวลึกขึ้น รวมถึงในสหรัฐเองก็มีเสียงคัดค้านมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แม้กระทั่งอีลอน Musk ผู้ที่ถูกมองว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงของทรัมป์ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ Musk ได้พูดถึงปีเตอร์นาวาโร ผู้ที่ทรัมป์ได้พึ่งพาในด้านนโยบายการค้า โดยในโพสต์ของชุมชน X ค่ะของเขาเอง Musk ก็ได้ตอบโต้กับผู้ที่กล่าวถึงนาวาโรว่าเป็นด็อกเตอร์เศรษฐศาสตร์จากฮาร์วาร์ด โดย Musk ได้เขียนว่าการมีปริญญาเศรษฐศาสตร์จากฮาร์วาร์ดไม่ใช่เรื่องดีนะ มันหมายความว่าคนคนนั้นอาจจะมั่นใจในตัวเองมากเกินไป หรือไม่ก็สมองไม่ค่อยดี โพสต์นี้ค่ะได้ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในโลกออนไลน์ทันที เพราะผู้คนก็ต่างพากันมองว่ามันเป็นสัญญาณของการแตกหักระหว่าง Musk และ Trump อย่างเปิดเผยค่ะ และยังมีรสชาติของการทะเลาะกันในหมู่เพื่อนเก่าอีกด้วย
ตามที่แหล่งข่าว2แห่งได้เปิดเผยว่าผู้ก่อตั้งเทสลาอย่างอีลอน Musk พยายามหลีกเลี่ยงการติดต่อกับพีเตอร์ นาวาโรผู้ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดและในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Musk ก็ได้พุ่งเป้าไปที่โดนัลด์ทรัมป์เพื่อพยายามโน้มน้าวให้เขายกเลิกแผนภาษีที่ตอบโต้กันโดยเขาหวังว่าจะหยุดการผลักดันนโยบายภาษีนี้แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่การพยายามโน้มน้าวนี้ไม่สำเร็จ Musk ก็ได้หันมาใช้แพลตฟอร์ม X เพื่อแสดงความคิดเห็นโดยเขาเสนอให้สหรัฐและสหภาพยุโรปผลักดันให้มีการยกเลิกภาษีและสร้างการค้าเสรีขึ้นมาพร้อมทั้งแชร์คลิปของมิลตัน ฟรีดแมนนักเศรษฐศาสตร์เสรีนิยมผู้ล่วงลับเพื่อแสดงถึงจุดยืนที่แข็งแกร่งของเขาที่มีต่อระบบตลาดเสรี
When you go down to the store and buy this pencil, you are in effect trading a few minutes of your time for a few seconds of the time of all those thousands of people. What brought them together and induced them to cooperate to make this pencil? There was no commissar sending out orders from some central office. It was a magic of the price system, the impersonal operation of prices that brought them together and got them to cooperate to make this pencil so that you could have it for a trifling sum. That is why the operation of the free market is so essential.
พลังของระบบราคาไม่เพียงแต่จะเพิ่มประสิทธิภาพแต่ยังรักษาสันติภาพอีกด้วยอีลอน Musk ได้ส่งต่อคลิปวิดีโอของมิลตัน ฟรีดแมนเพื่อแสดงการยอมรับในตลาดเสรีและความร่วมมือทางการค้าระหว่างประเทศพร้อมทั้งบ่งชี้ถึงการคัดค้านนโยบายภาษีของ Trump ในขณะที่ Trump ได้ตอบโต้กลับในวันพฤหัสบดีว่า Musk อาจจะค่อยๆถอนตัวจากการทำงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
ภายในทำเนียบขาวได้มีความขัดแย้งกันอย่างหนักหน่วงเกี่ยวกับนโยบายภาษีที่เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อตลาดการเงิน และเมื่อ Trump ประกาศที่จะกลับมาปรับอัตราภาษีใหม่ Wall Street ก็ตกลงอย่างรุนแรงติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันค่ะ โดยที่การตกลงที่รุนแรงที่สุดคือบริษัทเทสลาที่ราคาหุ้นลดลงมากกว่า 11% ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นค่ะ และมูลค่าสินทรัพย์ของอีลอน Musk ก็ตกลงไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าขันคือในปี 2024 ค่ะ ตอนที่ Trump เพิ่งชนะ หลายคนยังคิดว่า Musk เลือกเดิมพันได้ถูกต้อง แต่ตอนนั้นตลาดมีความหวังสูงค่ะ โดยคิดว่า Trump นั้นจะผ่อนปรนการควบคุมการขับขี่อัตโนมัติ ซึ่งถือเป็นประโยชน์ทางนโยบายสำหรับเทสลาค่ะ และราคาหุ้นก็ได้เพิ่มขึ้นเกิน 50% ภายในไม่กี่วัน แต่ผลลัพธ์คืออะไร ตอนนี้ทิศทางกลับเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เพราะ Musk ไม่เพียงแค่มีปัญหากับคนใกล้ชิดในแคมเปญของ Trump แต่ยังต้องเผชิญกับความขัดแย้งทางผลประโยชน์ จากความแตกต่างของแนวทาง ทั้งการสูญเสียเงินและการวิจารณ์อย่างรุนแรง การพลิกกลับครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงค่ะ จนกลายเป็นแบบอย่างการย้อนกลับทางนโยบาย ภายใต้สถานการณ์ที่ตลาดการเงินทั่วโลกและสกุลเงินดิจิทัลกำลังประสบกับการร่วงลงจากหลาย ๆ ปัจจัย ด้าน Fartcoin ค่ะ ซึ่งเป็นเหรียญมีมที่เดิมทีนั้นไม่มีใครสนใจในระบบนิเวศของ Solana กลับพุ่งขึ้นมาเป็นกระแสฮิตอย่างรวดเร็วค่ะ ตามข้อมูลในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาของเหรียญนี้ ได้พุ่งขึ้นมากกว่า 30% และเคยขึ้นไปถึง 0.60 ดอลลาร์ค่ะ แต่ตอนนี้มูลค่าตลาดของมันนั้นได้พุ่งไปถึง 557.8 ล้านดอลลาร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจค่ะ คือ Fartcoin เองยังยอมรับว่าไม่มีคุณค่าการใช้งาน และไม่มีการพัฒนาเทคโนโลยี ไม่มี White Paper หรือ Roadmap อะไรทั้งนั้น มันเติบโตขึ้นมาจากเพียงแค่พลังงานของมีมนี้เองค่ะ และโปรเจกต์นี้ได้เปิดตัวเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว แต่ใครจะคิดว่ามันจะสามารถฟื้นฟูตลาดโซลานาที่กำลังเงียบลง และกลายเป็นกระแสมีมได้ในที่สุด แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายภาษีของ Trump และมาความไม่แน่นอนในตลาด Fartcoin จะยังคงพุ่งขึ้นต่อไป และตอนนี้ใน Twitter ค่ะก็เริ่มมี KOL หลายคนมาร่วมวิเคราะห์ตลาดนี้ และหลายโพสต์ก็ได้รับความสนใจอย่างมาก ดูเหมือนว่าในตอนนี้ค่ะ ทุกคนนั้นต้องการช่องทางระบายอารมณ์ ที่ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรนอกจากความรู้สึกค่ะ
นอกจาก Fartcoin แล้ว Fartboy ในระบบนิเวศของ Solana ก็ได้รับการกระตุ้นจากกระแสเดียวกัน โดยในวันที่ 8 เมษายน ราคาของมันได้เพิ่มขึ้นถึง 60% ภายในวันเดียว และทะลุ 0.03 ดอลลาร์ โดยถึงแม้ว่าจะยังลดลงเกือบ 85% เมื่อเทียบกับจุดสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ก็ถือเป็นการฟื้นตัวที่น่าสนใจ ซึ่งในขณะเดียวกันหลายๆเหรียญมีมก็สามารถเอาชนะตลาดได้ โดย SPX เพิ่มขึ้นถึง 11.5% Cheems เพิ่มขึ้น 10.5% AIC เพิ่มขึ้น 10% และ MOG เพิ่มขึ้น 33% หรือแม้แต่ Dogecoin และ Shiba Inu ก็มีผลการดำเนินงานที่ดีกว่า Bitcoin ทำให้ภาพรวมของตลาดมีมคอยเริ่มมีความร้อนแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน
การระเบิดของ Fartcoin ในครั้งนี้ค่ะ แทบจะไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตรรกะทางการเงินแบบปกติได้เลย เมื่อตลาดเริ่มมีการสั่นคลอน และทุกคนมีการยอมรับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน บางส่วนของเงินทุนก็หันไปลงทุนในเหรียญมีม ที่ไม่มีเหตุผลแต่เต็มไปด้วยกระแสเพื่อเสี่ยงโชคในการเดิมพันระยะสั้น และหวังที่จะทำกำไรค่ะ แต่ถ้าคุณอยากถามว่าทำไมมันถึงขั้นนั้น จริงๆ คำถามแบบนี้อาจจะตรงกันข้ามกับจิตวิญญาณของมีมเองค่ะ เหมือนกับ GameStop ในอดีต ใครยังจำอัตราส่วน P ต่อ E ของมันในตอนนั้นได้บ้างคะ ไม่มีใครสนหรอกค่ะ เพราะทุกคนแค่อยากเห็นมันพลิกสถานการณ์ ด้วยการตบหน้า Wall Street กลับ และเหรียญมีมเองก็เหมือนกัน มันอาจจะไม่ได้อยู่นานค่ะ แต่ในยุคที่ทุนมีอำนาจสูงสุดแบบนี้ มันก็มีโอกาสที่จะปรากฏขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด และทำให้ทุกคนตกตะลึงค่ะ ไม่ใช่เพราะมันมีมูลค่า แต่เป็นเพราะมันเป็นตัวแทนของการสะท้อนอารมณ์ การเสียดสี การต่อต้าน ความตลก หรือแม้แต่กระทั่งว่าการดื้อรั้นที่จะทำให้ตรงข้ามกับทุกสิ่ง ดังนั้นค่ะ อย่าพยายามที่จะหาคำตอบเลย เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่ไร้เหตุผลที่สุด กลับสะท้อนให้เห็นถึงความไร้สาระของความเป็นจริงค่ะ บริษัท Ripple ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในด้านการชำระเงินดิจิทัล เพิ่งทุ่มเงินถึง 1.25 พันล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าซื้อกิจการของ Hidden Road ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่เป็นมิตรกับสกุลเงินดิจิทัลที่มีชื่อเสียง ได้ทำลายสถิติการเข้าซื้อกิจการที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทค่ะ และการทำธุรกรรมนี้จะดำเนินการด้วยเงินสด XRP และหุ้นร่วมกันทำการเสร็จสิ้น และตอนนี้ค่ะกำลังรอการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแล แต่ได้รับการอนุมัติ การควบคุมกิจการจะเสร็จสิ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ Ripple กำลังจะขยายตัวในด้านโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินดิจิทัล แต่สิ่งที่น่าสนใจค่ะ คือผู้ก่อตั้งของ Hidden Road หรือ Mark Ash จะถูกรวมเข้ากับทีมของ Ripple และยังคงทำหน้าที่เป็นหัวหน้าธุรกิจโบรกเกอร์ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Ripple มีความตั้งใจที่จะรักษาทีมงานหลักเดิมเอาไว้ เพื่อส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่น และการรวมธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
เหตุผลที่ Ripple ยินดีทุ่มเงิน 1.25 พันล้านดอลลาร์เพื่อเข้าซื้อกิจการของ Hidden Road เพราะบริษัทนี้มีความสำคัญ โดย Hidden Road ได้ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 2018 และให้บริการลูกค้าสถาบัน เช่นการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ สินทรัพย์ดิจิทัล อนุพันธ์ การแลกเปลี่ยน และการลงทุนที่มีผลตอบแทนคงที่ โดยปัจจุบันบริษัทมีลูกค้ามากกว่า 300 ราย และมีมูลค่าการชำระเงินประจำปีเกินกว่า 3 ล้านล้านดอลลาร์ โดยที่บรอดการ์ลิงเฮาส์หรือ CEO ของ Ripple กล่าวว่า เดิมทีบริษัทก็เป็นลูกค้าของ Hidden Road และรู้สึกดีในความเชี่ยวชาญของบริษัทนี้
Well, it's a big deal in the crypto world. That's Ripple's biggest acquisition. I think it's one of the biggest crypto acquisitions in history. And it really speaks, I think, to that idea of a prime brokerage in the crypto world.
หลังจากการซื้อกิจการของ Ripple เสร็จสิ้นค่ะ การดำเนินการขั้นต่อไปก็ได้เริ่มดึงดูดความสนใจจากตลาดอย่างมาก โดยในขั้นตอนแรกที่สำคัญค่ะ คือ Hidden Road ได้เลือกใช้เหรียญ Stablecoin ของ Ripple ที่เพิ่งเปิดตัวในเดือนธันวาคมปีที่แล้วอย่าง RLUSD เป็นหลักประกันสำหรับธุรกิจโบรกเกอร์ การกระทำนี้ได้แสดงให้เห็นได้ชัดค่ะว่า Ripple ต้องการผลักดัน RLUSD ให้กลายเป็นมาตรฐานของสถาบัน โดยการผูกพันเข้ากับผู้เล่นใหญ่อย่าง Hidden Road ค่ะ เพื่อเร่งการนำเหรียญใหม่นี้เข้าสู่ตลาด และได้รับการยอมรับ นอกจากนี้ค่ะ Hidden Road จะมีแผนที่จะย้ายกระบวนการการชำระเงิน หลังจากการทำธุรกรรมทั้งหมดไปยัง XRP Ledger บนบล็อกเชน เมื่อก่อนค่ะกระบวนการการชำระเงินช้ามาก แต่เมื่อทำการขึ้นบล็อกเชนแล้ว จะทำให้ความเร็วนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดประสิทธิภาพให้กับลูกค้า สรุปแล้วค่ะ Stablecoin นั้นมีแหล่งสนับสนุนและมีประสิทธิภาพการชำระเงินเพิ่มขึ้น 2 เท่า และ Ripple ใช้การซื้อกิจการครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ในการขยายธุรกิจเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงโลกการเงินดั้งเดิม กับโลกคริปโตให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วย ปากีสถานได้รับการมองว่าเป็นหุ้นที่มีศักยภาพสำหรับการนำไปใช้สกุลเงินดิจิทัลค่ะ ด้านหนึ่งคือ ประเทศนี้มีประชากรจำนวนมากค่ะ และความต้องการการโอนเงินจากต่างประเทศที่สูง อีกด้านหนึ่งก็คือมีปัญหาการซื้อขายดอลลาร์ในตลาดมืดที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน จากข้อมูลค่ะได้แสดงให้เห็นว่าประเทศนี้อยู่ในอันดับที่ 9 ในอัตราการใช้สกุลเงินดิจิทัลทั่วโลก โดยมีผู้ใช้งาน Active 15 ถึง 20 ล้านคนเลยค่ะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ หลังจากที่รัฐบาลได้เข้มงวดกับการซื้อขายดอลลาร์ในตลาดมืด เงินทุนที่ถูกโอนผ่านช่องทางที่ถูกกฎหมายก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก และทาง Stablecoin ค่ะก็กลายเป็นเครื่องมือการชำระเงินหลัก ในพื้นที่ที่มีแรงกดดันจากอัตราการแลกเปลี่ยนสูง และล่าสุดค่ะ เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศมากขึ้น ปากีสถานก็ได้เปิดตัวนโยบายใหม่ ที่มุ่งหวังที่จะใช้สินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อเชื่อมโยงเข้ากับช่องทางการเงิน และปลดล็อกศักยภาพการใช้สกุลเงินดิจิทัลของประเทศค่ะ
ตามรายงานจากบลูมเบิร์ก รัฐบาลปากีสถานได้แต่งตั้งให้ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance เป็นที่ปรึกษากลยุทธ์สกุลเงินดิจิทัลของประเทศ โดยที่การแต่งตั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการกำกับดูแล ที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมาของปากีสถาน ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างการกำกับดูแล และพัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งตั้งแต่ CZ ก่อตั้ง Binance ในปี 2017 เขาก็ได้พัฒนาแพลตฟอร์มเติบโต จนกลายเป็นการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยถึงแม้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทายทางกฎหมาย และถูกตัดสินจำคุกในช่วงปี 2023 ถึง 2024 จากปัญหาด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบ แต่ด้วยประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง เครือข่ายทรัพยากร และวิสัยทัศน์ของเขา ยังคงเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่ปากีสถานมองว่าไม่สามารถหามาได้ง่ายๆ ซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของเขาในด้านการกำหนดนโยบายสกุลเงินดิจิทัลในระดับโลก
Finance Minister Mohammad Aurangzeb called the appointment a landmark moment, stating that it reinforces Pakistan's commitment to innovation and positions the country as a regional leader in blockchain and Web3.
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ การยอมรับสกุลเงินดิจิทัลทั่วโลกมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และปากีสถานก็ได้เริ่มแสดงท่าทีเชิงบวกในการเปิดรับสินทรัพย์ดิจิทัล และการแต่งตั้ง CZ หรือผู้ก่อตั้ง Binance ให้เป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์สกุลเงินดิจิทัลในระดับชาติครั้งนี้ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนค่ะว่า ประเทศจะเร่งการวางแผนด้านนโยบาย การจัดตั้งอุตสาหกรรม และการส่งเสริมความสอดคล้องทางกฎหมาย อิทธิพลและเครือข่ายทรัพยากรที่ CZ มี จะช่วยให้ปากีสถานประสบความสำเร็จในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศค่ะ และสร้างระบบนิเวศสกุลเงินดิจิทัลในท้องถิ่นได้อย่างมีนัยสำคัญ และการทำงานของเขาหลังจากที่การแต่งตั้ง มีผลกระทบต่อการพัฒนาของปากีสถานในเวทีสกุลเงินดิจิทัลในระดับโลกค่ะ ซึ่งควรที่จะได้รับการติดตามจากภายนอกอย่างใกล้ชิด
ตามรายงานจาก Decrypt สภาผู้แทนราษฎรของอาร์เจนตินาได้ลงมติเมื่อวันอังคาร เพื่ออนุมัติร่างมติ 3 ฉบับ ซึ่งจะจัดตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อสอบสวนเกี่ยวกับคดีอื้อฉาวของสกุลเงินดิจิทัลไรบราที่เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีฮาเวียร์มิลเล่ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตามที่ Strategy ได้ยื่นฟอร์ม 8K ต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหรือ SEC เมื่อวันที่ 7 เมษายน หากราคาบิตคอยน์ยังคงลดลงต่อไป Strategy อาจถูกบังคับให้ขายบิตคอยน์ที่ถือครองอยู่เพื่อชำระหนี้ ซึ่งจะต้องทำให้ละทิ้งคำสัญญาของไมเคิลเซเลอร์ที่ว่าจะไม่มีวันขายบิตคอยน์ ตามรายงานจากสื่อคริปโตต่างประเทศ Watcher Guru เกาหลีใต้ระบุว่าจะไม่ดำเนินการตอบโต้ภาษีศุลกากรของสหรัฐ และจะมุ่งเน้นไปที่การเจรจาข้อตกลงการค้าฉบับใหม่ ตามรายงานจากบริษัทวิเคราะห์บล็อกเชน Bubble Maps ทีมงานมีมคอยของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ เมลาเนีย ทรัมป์ได้ขายโทเค็นมูลค่า 30 ล้านดอลลาร์อย่างเงียบๆ ตามสถิติจากบูมเบิร์ก การประกาศภาษีตอบโต้จากสหรัฐส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อตลาดทุนระหว่างประเทศ โดยนับตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา มูลค่าตลาดหุ้นทั่วโลกลดลงไปถึง 10 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าครึ่งหนึ่งของ GDP ของสหภาพยุโรป
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชนและเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกค่ะ และรายการ BTV Insight ค่ะ พอดแคสต์ที่จะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านคริปโตมาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ และทุกคนอยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการอีก คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ และหากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นสมาชิกของเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ